โอ๊ย เงินนี่เฮาสิอยากได้ไปหยัง ฉันเฮาเก็บปวดแม่นบ่
ครับ
มันสิอยากได้ไปเฮ็ดหยังเงินเนี่ยเอาไปก็บ่มีความหมายเว้าฮอดป่านนี้นะ
ครับ
การหัวใจกระตุกเนี่ยไม่มีแล้วค่ะ ส่วนเรื่องอาการเหนื่อยเนี่ยก็ก็ไม่มีนอนหลับดีขึ้นค่ะ
าวะ เอ่อตัวที่คอเราเนี่ยที่โตๆเนี่ยมันก็คุณหมอว่าเอ้ยรู้สึกมันยุบลงนะอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็มีทักอย่างนี้ด้วยรู้สึกดีใจมากเลยแล้วก็
คนที่นอนหลับยากแล้วก็หัวใจเต้นรัวเร็วๆตอนกลางคืน สุขภาพนะคะทรุดโทรมเหนื่อยง่ายหอบ ทานไปประมาณสี่กล่องอะค่ะสำหรับดิฉันสี่กล่องเนี่ยมารู้สึกตัวอีกทีอาการหัวใจกระตุกเนี่ยไม่มีแล้วค่ะ ส่วนเรื่องอาการเหนื่อยเนี่ยก็ก็ไม่มีนอนหลับดีขึ้นค่ะ ไม่ได้มาโฆษณาสินค้านะคะ มันเป็นผลจากการที่ทานจริงๆ แล้วเราก็ได้ผลจริงๆ
ครับ
ก็เลยว่าเออมันคือสิปวดปวด น้องสาวก็เลยว่าสั่งยาตัวนี้มากินลองเบิ่ง
อืม
เจ้าอย่าให้มันปวดไปโดนเพิ่นว่าก็เลยไปสั่งมาเบิ่งมันก็มากินก็รู้สึกว่าดีอ่ะบ่ปวดบ่หยังตื่นขึ้นมาก็
ครับ
เฮ็ดเวียกก็คล่อง บ่บ่เดียดบ่ดาด
อืม
ก็บ่ปวด
มีเหือมีแรงบ่อ่อนบ่เพลียเนาะ
แม่น แม่น
อืม
ฉันเฮาโอ๊ย เงินนี่เฮาสิอยากได้ไปหยัง ฉันเฮาเก็บปวดแม่นบ่
ครับ
มันสิอยากได้ไปเฮ็ดหยังเงินเนี่ยเอาไปก็บ่มีความหมายเว้าฮอดป่านนี้นะ
ครับ
บัดนี้ก็เลยว่าโอ้สั่งยามากินโอ้คือดีแท้เออมันก็ดีจริงๆอ่ะ
ครับผม
บ่แม่นว่าแจ้งย่องเด้อเคยซื้อมากินหลายอย่างแล้ว เฮากินน่ะเฮาสิได้รู้เลยว่ามันเป็นจั่งใดเป็นแล่นนำแข้งนำขาเฮาเฮาสิบ่ปวดบ่เมื่อยจั่งซี้น่ะ
อืม
ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าตอนบ่ทันได้กินมันสิเวียนหัว เป็นคือจั่งเฮาหน้ามืดนี่แหม
ครับ
อืมบัดตื่นขึ้นมาแล้วก็โอ้กินยาตัวนี้ลงมื้อแรกอืมคือเป็นจั่งซี้นะ
อืม
แบบว่ามันไหลนำแขนเฮาว่าเฮาต้องมีความรู้สึกแม่นบ่เฮากินน่ะมันมีมีความรู้สึก
ครับ
เฮากินลงอ่ะ บัดนี้ตื่นขึ้นมาก็เออบ่วินบ่เวียนเท่าคุมื้อนี่
อืม
ก็ดีสดชื่น
กินไปจักกินไปจักเม็ดแม่ กินไปจักกล่อง
ห้าเม็ด
ห้าเม็ด
ค่ะ
โอ้ กินไปห้าเม็ดยังเซาปานนี้เนาะโอ้
ค่ะเซาเลยซั่นก็ซั่นคันบ่เซานี่ บ่อันนี้สั่งมา
เอ่อจากที่เห็นข้างหน้าเนี่ยไม่ได้มาขายของนะคะแต่เป็นกล่องที่ทานแล้วบางส่วนนะคะยังมียังมีอีกก็เลยว่า จะจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆว่าการที่ได้ทานตัวนี้เนื่องจากว่าตัวเองเป็นไทรอยด์แล้วก็ จะมีภาวะเป็นไทรอยด์เป็นพิษด้วยเนื่องจากคุณ คุณย่าคุณย่าแล้วก็คุณพ่อเป็นไทรอยด์เป็นพิษคุณพ่อเป็นไทรอยด์เป็นพิษชนิดที่ ถึงขนาดต้องฟอกไตเลยนะคะเราตัวเราเองก็เลยกลัวว่าจะเป็นก็ พอรู้ว่าเป็นปุ๊บก็ไปสรรหาของทานทั้งสมุนไพรทั้งอาหารเสริมมาทานนะคะ มันก็ยังมีภาวะเพลียกับง่วงนอนกลางวันอยู่นะคะ แล้วมือสั่นก็ยังเป็นอยู่เรื่อยๆด้วย เหมือนกับ เอ่อเพลียมากนะคะ แต่จริงๆเราไม่ได้ทำอะไรนะคะ แล้วก็ทานอาหารแล้วก็ทานน้อย น้ำหนักก็ยังขึ้นขึ้นขึ้นอยู่ตลอด ไปหาหมอช่างไปหาคุณหมอชั่งกิโลทีไรน้ำหนักขึ้นตลอดเลย แล้วก็ เอ่อ มีภาวะมือสั่นเนี่ยก็ยังเป็นอยู่ พอคุณหมอเทสที่ไรมือสั่นทุกที น้ำหนักก็ขึ้นทุกทีที่ไปหา เนื่องจากว่าต้องไปคอยเช็คเลือดกลัวเป็นไทรอยด์เป็นพิษอะนะคะ แต่พอได้ทานตัวนี้กล่องแรกนะคะ ประทับใจมากเลย ตื่นมาแล้วไม่เพลียนะคะ ตื่นมารู้สึกเลยว่าไม่เพลีย ไม่ไม่ง่วงเหงาหานอน แล้วก็กลางวันทำงานก็ไม่ง่วงนะคะ ก็ยังทำงานจนเพลินนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า โอ้โห ได้ทานกล่องแรกรู้สึกประทับใจมากเลย แล้วก็ทานมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะคะ ส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าไปหาคุณหมอตรวจตรวจคอยเช็คเลือดนะคะ ไปชั่งกิโลเนี่ยทานกล่องแรกเนี่ย น้ำหนักอยู่เลยไม่ไม่ขึ้นแล้วงวดที่แล้วเท่าไหร่งวดนี้ก็เท่านี้นะคะ แล้วก็ ภาวะ เอ่อตัวที่คอเราเนี่ยที่โตๆเนี่ยมันก็คุณหมอว่าเอ๊ะรู้สึกมันยุบลงนะอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็มีทักอย่างนี้ด้วยรู้สึกดีใจมากเลย แล้วก็พอ เอ่อทราบมาจากมามามาจากคนที่แนะนำให้ทานนะคะ ว่าตัวนี้ไม่ใช่ยาลดความอ้วน แต่ว่ามันเป็นตัวที่ทำให้การเผาผลาญเราอะทำงานดีขึ้น หรือว่ากลับมาทำงานดีเหมือนเดิมนะคะรู้สึกว่าประทับใจมากเลยจะบอก
โกเรจินดี สารสกัดจากเก้าพลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่ช่วยบำรุง เสริม ซ่อม สร้างสุขภาพให้แข็งแรง ชะลอความชรา และห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆ พร้อมทั้งดูแลสุขภาพและผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง สดใส ราวกับคืนชีวิตใหม่ที่สดใส และดียิ่งกว่าเดิม โกเรจินดี ประกอบด้วย สารสกัดมาตรฐานโสม ซึ่งเป็นราชาแห่งสมุนไพรที่มีฤทธิ์เป็นอะแดปโทเจน มีหยินแพเน็กซาไดออน ช่วยให้ผ่อนคลาย สงบ และมีหยางแพเน็กซาไทออน ช่วยออกฤทธิ์กระตุ้นทำให้กระปรี้กระเปร่า สารสกัดจากเห็ดหลินจือ จากเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดง มีสารโพลีแซคคาไรด์มากที่สุด เป็นยาอายุวัฒนะที่ช่วยบำรุงร่างกายและต้านมะเร็ง นมผึ้งอุดมไปด้วยกรดอะมิโน สารอาหาร แร่ธาตุ และวิตามิน บี เอ ซี ดี มีฤทธิ์ต้านการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย และต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น มีสารโอลิโกเมริกโปรแอนโทไซยานิดิน หรือ โอ พี ซี ซึ่งเป็น super antioxidant ที่มีประสิทธิภาพสูง เทียบเท่ากับวิตามินซี ยี่สิบ เท่า และวิตามินอี ห้าสิบ เท่า สารสกัดจากเปลือกสนที่มีสารพิกโนจินอลเทียบเท่าวิตามินอี สิบห้าถึงยี่สิบห้า เท่า ช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน ทำให้ผิวขาวใสอมชมพู แอลซิสเตอีนเป็นสารตั้งต้นในการสร้างกลูตาไทโอนให้กับร่างกาย ส่งผลให้ผิวขาว สวย ใส เรียบเนียน เปล่งปลั่ง แคลเซียมเอสคอร์เบตให้วิตามินซีและแคลเซียม ซึ่งเป็นวิตามินซีที่เป็นกลางกับกระเพาะอาหาร ช่วยเพิ่มการดูดซึมสารอาหารและตัวยาเข้าสู่ร่างกายได้ดียิ่งขึ้น ถังเช่ามีสารที่ช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศ และเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เช่นลดการเกิดโรคภูมิแพ้ต่างๆ เบต้ากลูแคนช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว ช่วยการฆ่าเซลล์มะเร็ง และเพิ่มการฟื้นตัวของเนื้อเยื่อในร่างกายที่เสียหาย และช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด เพราะด้วยโกเรจินดีได้คิดค้นจากผู้เชี่ยวชาญหลากหลายแขนง เป็นการรวบรวมศาสตร์ตะวันตกและตะวันออก จนได้สูตรตำรับที่สมดุลและลงตัว และรับรองคุณภาพและมาตรฐานจากคณะกรรมการอาหารและยา ทำให้โกเรจินดีเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานสูง ใหม่ล่าสุดที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลได้ดีกว่าและมากกว่าทุกผลิตภัณฑ์ในปัจจุบัน
จากประสบการณ์ สี่สิบ กว่าปีที่ผมอยู่ในวงการยาและอาหารเสริมมา ทำให้ผมคิดว่าควรจะทำยังไง ให้สามารถจะมีอาหารเสริม สำหรับคนไทยจากประสบการณ์ที่เห็น งานพัฒนาวิธีรักษาและเสริมสุขภาพของคนไทยมา เราก็คิดค้นอาหารเสริมที่ดีที่สุด ก็เป็นที่มาที่ไปของ คอลลาเจนดี
นอกเหนือคุณสมบัติที่ดียิ่งของสารสกัดจากเก้าพลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติแล้ว จากปริมาณผู้ใช้จริงที่กล้ายืนยันว่าดีจริง เห็นผลจริง ทำให้โกเรจินดีเป็นที่ต้องการของประชาชนมีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และนี่เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ คือคำยืนยันจากผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์โกเรจินดี ที่ใช้แล้ว ดีจริง เห็นผลจริง ตั้งแต่เม็ดแรกและไม่มีผลข้างเคียง จึงทำให้ผู้ใช้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้อย่างมั่นใจแล้วต้องบอกต่อ ด้วยสูตรตำรับนี้ทำให้โกเรจินดี มีคุณสมบัติการันตีเพื่อสุขภาพที่ช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกาย โดยปรับให้ตื่นเช้าได้อย่างสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ไม่อ่อนเพลีย หรือปรับให้หลับได้สนิทตลอดคืน ช่วยคลายความเครียดไมเกรน เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง ช่วยเพิ่มสมาธิและความจำ ปรับระบบอูจาง หัวใจ ปอด ม้าม ตับ ไต ให้สมบูรณ์แข็งแรง กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้อย่างสมบูรณ์ และปลอดภัยจากสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย ลดอาการผื่นแพ้ โรคผิวหนังต่างๆ ปรับระบบสืบพันธุ์ ปรับฮอร์โมน และให้มีสมรรถภาพทางเพศที่ดี ช่วยบำรุงตับและขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย ปรับระบบการไหลเวียนเลือดให้ดียิ่งขึ้น เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ ช่วยต่อต้านการเกิดโรคมะเร็ง ความดัน หัวใจ เบาหวาน ช่วยบำรุงผิวพรรณและเสริมสร้างคอลลาเจน ให้ผิวขาว ใส อมชมพู เปล่งปลั่ง ลดจุดด่างดำ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของความมหัศจรรย์ในผลิตภัณฑ์โกเรจินดีเท่านั้น